สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำที่ใส่ของจุกจิกกันนะคะ ของเล็กๆน้อยๆเราสามารถใส่ได้นะคะ อุปกรณ์ก็ตามที่เห็นนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะใช้ตัวแก้ว อันนี้คือแก้วใส่น้ำหรือว่าแก้วใส่กาแฟนะคะ ที่เราใช้กันจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ เราจะใช้เฉพาะส่วนท้ายของแก้วนี่นะคะ ตรงนี้มันจะมีขอบ บางรุ่นมันจะไม่มีขอบตรงนี้นะคะ บางรุ่นก็จะมีขอบแล้วก็จะขอบสูงนะคะ แต่อันนี้เราใช้ขอบประมาณไม่สูงมากนะคะ เราตัดออก ตัดออกนะคะ เราตัดพอดีขอบนี้เลยค่ะ ตัดแล้วจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เราจะตัดแบบนี้เนี่ยหลายชิ้นนิดนึงนะคะ นี่ค่ะที่เราตัดออกมาแล้วทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราใช้ไม้ตะเกียบจะทำเป็นรูปแบบนี้ ก็คือทำเป็นลักษณะแบบนี้ วางตรงกลางเลยค่ะ นี่นะคะ พอเราทำเสร็จแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าใครไม่อยากใช้ตัวแก้วนะคะ สามารถเอาอย่างอื่นมาตกแต่งได้นะคะ อันนี้ที่เราจะใช้ก็คือเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วแต่คนชอบว่าสติกเกอร์แบบไหน อันนี้คือสติกเกอร์ที่เราจะใช้ติดนะคะ นี่ค่ะ เรามาเริ่มติดกันเลย พอติดแล้วก็ดูสวยขึ้นมานะคะสำหรับใครที่อยากใช้สติกเกอร์รูปแบบไหนติด หรือว่าใครที่อยากจะใช้อย่างอื่นติดก็ได้หมดนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ให้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ